ครับผมหลังจากที่แต่งหมากองุ่นสีไปได้ประมาณ 15-20 มื้อเนาะหมากองุ่นลังพวงนี่ กำลังเปลี่ยนสีครับกำลังออกเป็นสีแดง แล้วแต่พวงครับ พวงเขียวก็เขียวอยู่ พวงแดงก็กำลังออกสีพวงที่เป็นสีแดง ครับหมากไง กำลังเปลี่ยนสี ไงเร็วดีครับยาบ้านเขา ก็ต้องมา แล้วแต่พวงครับเปลี่ยน ดกคักดกเนี่ย จากมากลมๆที่แต่งครับจะออกเป็นหน่วยวงลี่มันก็คือไข่ หน่วยใหญ่พันเนี่ย มาเบิ่งกันได้ไกลครับ นี่กำลังเปลี่ยนสี พันสีแดง เอาผมลองที่ผมแต่งเอามาดูเนาะหรือแถวที่ผมแต่งไป หมากแดงแล้วนะ นะครับว่ามันหวานหวานหลายจะไม่มีมดมากวน เขาได้มาหอย หมากแดงก็แดง แต่งยัง มันยังติดกันอยู่ครับมันต้องเอาออกหลายกว่านี้นะ เพราะว่ายังหัดเรียนรู้ใหม่ครับเพราะว่า อยู่ผมมาอิสราเอลแทร็ค2นี่เพิ่งมาตกปลาองุ่น
โอ้ออกสีแล้วอาจารย์
ครับผม อยู่แท็กแรกอยู่ภาคเหนือครับไปตกโมจับสโลนาเฮ็ดองุ่น อยู่ได้แค่5 เดือน 5 เดือนก็ได้ย้ายงานเพราะว่าองุ่นมันเป็นองุ่นอยู่ห่านข้างบน เอางี้เวลาฉีดยามันโดนตา ผมก็เลยขอย้ายงานอันนี้ผมมาแท็ก2แท็ก2 แทร็ก2ก็มาเฮ็ดองุ่นคือเก่าครับ ครับหมากสีแดง ครับมาดูฝั่งของน้องเฮ็ดครับ คนหนองบัว อยู่คู่กับผมเฮ็ดไปเมื่อนะ อันนี้น้องใหม่เพิ่งจะมาอิสราเอลครับ อันนี้ยังแต่งบ่ได้ครับ มันยังติดกันอยู่ มันถี่โพด คนละฝั่งซ้ายขวา ว่ายาหยังผมก็บ่รู้คือกันนะ เพราะว่า นายจ้างเป็นคนผสมให้ พี่อ้ายอีกคนหนึ่งลาวมาฉีด มีแต่หน้าที่ฉีดอย่างเดียวครับ นายจ้างผสมยาให้ แต่บ่รู้ว่าเป็นยาหยัง แต่ว่าส่วนมากให้อาหารทางใบอะ ฉีดทางใบ แต่ว่าทางน้ำก็ให้คือกันครับ ดกคัก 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 หมากใหญ่ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม พวกมันบ้านเฮานี่ขาย โอ้ คักคัก ครับผม